สรุปโปรแกรมอัปเดต 5.2 ถึงเวลาของ 2 เผ่าใหม่อย่างเผ่าวงปีกบุปผามาลอยฟ้ากันครับทุกคนบินกระจุยกระจายเลยสำหรับพื้นที่นี้ และก็ยังมีเผ่าเจ้าแห่งลมราตรีครับ มีความอึมครึมแม่หมอแบบนี้ มาพร้อมกับ 2 ตัวละครใหม่ครับ กับ Chasca ที่ขี่ปืนบินกันไปเลยกับ Ororon ครับ ที่บินเหมือนค้างคาวแถมชาร์จตีกลางอากาศได้ บอสใหม่ๆก็เท่กิจกรรมก็ดี สรุปเพชรมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย เกมการ์ดเนี่ยก็มีระบบ auto แล้วนะครับผมสรุปมาให้แล้วไปรับชมกันครับ
500 years later, and it's resurfaced again.
I worry that we risk repeating the mistakes of the Cinder City.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถึงเวลาของ Q Patch 5.2 กันแล้วทุกคน ซึ่งใน 5.2 นี้นะครับ จะมาในวันที่ 20 พฤศจิกายนครับ จนไปถึงวันที่ 31 ธันวาคม เป็น patch ปิดท้ายของปี 2024 นี้นะครับผม และใน 2025 ปีถัดไป 1 มกราคมเราจะได้ไป patch 5.3 คาดว่าตัวละครอย่างเทพไฟเนี่ยจะเข้านะครับ เก็บเพชรเก็บเงินกันดีๆนะครับ มาสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดู 8 อัปเดตใหม่ของ patch 5.2 กันครับ ก่อนที่จะไปเริ่มหัวข้อแรกกันนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้ เติมผ่าน UID ได้ ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ
Sow discord, even after all these years.
If you want to resolve a conflict through dialogue, sometimes you need a third-party facilitator. At this time and place, I'll bet the
หัวข้อที่ 1 ตัวละครใหม่สำหรับใน 5.2 นี้นะครับ จะมีตัวละคร 5 ดาวใหม่ 1 ตัวเท่านั้นก็คือ Chasca นั่นเอง เราเนี่ยเห็นหน้าค่าตา Chasca มาในเนื้อเรื่องเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้แล้ว เป็นตัวละคร 5 ดาวครับธาตุลมถือธนู ซึ่งตัวละคร Chasca เนี่ยเขาจะมาในรูปแบบตัวละคร damage หลักธาตุลมนะครับ มี gameplay ที่น่าสนใจมากๆครับ คือการกด skill ธาตุของเขาสามารถกระโดดขึ้นไปขี่ปืนได้ สามารถเล็งไปที่ศัตรูครับค่อยๆ reload กระสุนไปเรื่อยๆจนครบ 6 นัดแบบนี้ และกระสุนของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปเป็นธาตุอื่นๆได้ด้วยครับ ถ้าเราใส่ตัวละครธาตุไฟน้ำไฟฟ้าน้ำแข็งอยู่ในทีม กระสุนของเราเนี่ยจะเป็นธาตุอื่น ซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นตัวละครธาตุลมที่สามารถทำ damage ไฟไฟฟ้าน้ำน้ำแข็งได้ครับ สามารถเกิดปฏิกิริยาธาตุได้ในตัวละครเดียวเลย ส่วน skill ulti ของเขาเนี่ยจะยิงกระสุนทั้งหมด 6 นัดใส่ศัตรูทันทีครับ reload กระสุนพร้อมเลย คล้ายๆกับ skill ธาตุครับ ซึ่งความโดดเด่นของ Chasca นอกจากจะเป็นการขี่ปืนยิง damage เป็นบึ้มบึ้มบึ้มแบบนี้แล้ว การขี่ปืนสำรวจโลกในช่วง 5.2 เนี่ยถือว่าเป็น gameplay ที่น่าสนใจสุดๆสำหรับ Chasca ครับ เพื่อนๆเนี่ยจะท่องโลกกันได้แบบอยู่ในอากาศตลอดเวลาเลย ยิ่งใครเล่นกับ Ororon นะครับ ก็คือผลัดกันบินไปบินมาได้ตลอดเลยครับ พอเราพูดถึง Ororon ครับก็ต้องมาพูดถึง Ororon กัน Ororon เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เข้าใน patch 5.2 ครับเป็นตัวละคร4ดาวธาตุไฟฟ้าถือธนูเป็นสาย damage ทำไฟฟ้านอกสนามครับมีฟ้าผ่าได้เรื่อยๆและเขาเนี่ยเกิดมาเพื่อเล่นสายชาร์จไฟฟ้าครับโดย skill ธาตุของเขาจะเป็นการยิงเจ้าก้อนกลมๆใส่ศัตรูกระดอนไปกระดอนมาครับส่วน skill ulti นะครับจะเป็นการวางเหมือนเป็นลำโพงรอบทิศแบบนี้เป็น3แฉกแบบนี้ครับหมุนหมุนหมุนเป็นคลื่นเสียงไฟฟ้าแบบนี้ทำ damage กับศัตรูอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยั่วยุศัตรูได้ด้วยและ gameplay ที่โดดเด่นที่สุดของ Ororon ครับคือเรื่องของการชาร์จไฟฟ้านั่นเองหากเราในทีมนะมีเรื่องของการทำชาร์จไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องมี damage ของวิญญาณราตรีครับ Ororon เนี่ยเขาจะได้เหมือนเกจตัวของวิญญาณราตรีขึ้นมาทุกคนลองสังเกตใต้เลือดของ Ororon ทางขวามือครับซึ่งตรงนั้นน่ะจะเป็น stack ที่จะทำให้เกิดฟ้าผ่าใส่ศัตรูได้ครับเป็นข้อดีมากๆเลยของ Ororon คือการติดไฟฟ้านอกสนามได้ง่ายๆแบบนี้และสุดท้ายครับก็อย่างที่บอกไปว่า Ororon สำรวจโลกได้ดีมากและความเท่ของเขาอีกหนึ่งอย่างคือเขาสามารถชาร์จโจมตีกลางอากาศได้ด้วยครับอย่างเท่เลยอะครับพี่น้อง หัวข้อที่ 2 กาชาใหม่ ในฝั่งของตู้กาชานะครับ ตู้แรกจะเป็น Chasca แล้วก็ลินนี มาพร้อมกับ Ororon ด้วย ตู้นี้จะเข้าวันที่ 20 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ จนไปถึงวันที่ 10 ธันวาคมครับ ตู้อาวุธของ Chasca เนี่ยอาวุธประจำตัวก็มาด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนตู้ที่ 2 นะครับ จะเป็นรอบ rerun ของตัวละครอย่างนิวิเลตแล้วก็จงลี่ครับผม เรียกว่าตู้นี้เดือดสุดๆไปเลย ผมว่าตู้นี้เนี่ยถล่มทลายสุดๆครับ ตู้นี้จะเข้าในวันที่ 10 ธันวาคม จนไปถึงวันที่ 31 ธันวาคมครับ เสริมเพิ่มเติมว่าใน patch 5.2 นี้ครับ จะมีอาวุธ 4 ดาวใหม่มา 2 ชิ้นด้วย เรียกว่า 3 ชิ้นก็ได้ครับ มีแจกในกิจกรรมอีก 1 อัน อันนี้เขาก็จะค่อยๆทยอยใส่ตู้กาชากันไปนะครับ หัวข้อที่ 3 เนื้อเรื่องใหม่สำหรับเนื้อเรื่องนะครับเขาไม่ให้เราพักเลยทุกคน เรามีเนื้อเรื่องในฉากที่ 1-4 กันไปเรียบร้อยแล้ว ใน 5.2 นี้นะครับเราจะมีเนื้อเรื่องเทพเจ้าบทที่ 5 มาครับเป็นบทสลับฉากนะครับโดยในเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็จะได้ไปที่เผ่าวงปีกบุปผานะครับไปพูดถึงผลกระทบหลังสงครามครั้งยิ่งใหญ่ครับมีพลังของอบิสเนี่ยหลงเหลืออยู่เต็มไปหมดเลยไปช่วยรักษาคนของเผ่าวงปีกบุปผาและแถวแถวเผ่านั้นนะครับเขาจะมีพื้นที่ของรังมังกรอยู่แถวนั้นด้วยได้เจอกับตัวละครอย่างเดอะกัปตันด้วยครับในเนื้อเรื่องมีน้องเอียนซานมาดำเนินเนื้อเรื่องร่วมด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็รอติดตามใน patch 5.2 ตอนที่เข้ามาได้เลย และหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังต่อยอดมาที่เนื้อเรื่องประจำตัวของ Chasca ด้วยเป็น quest พงศาวดารนะครับเราก็จะรู้จักกับเผ่านี้มากขึ้นครับคนของเผ่านี้เนี่ยเขาชอบบินชอบอยู่บนฟ้ากันแต่มีคนที่บินไม่ได้หรือเปล่านะเขาจะอยู่กันยังไงรอติดตามกันในเนื้อเรื่องครับ หัวข้อที่ 4 พื้นที่ใหม่ ใน patch 5.2 นี้นะครับ จะมีพื้นที่ใหม่มา 2 พื้นที่ใหญ่ๆ ก็คือเผ่าวงปีกบุปผาที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ รวมไปถึงครับ จะมีอีกหนึ่งเผ่าเข้ามาก็คือเผ่าเจ้าแห่งลมราตรีครับ เผ่าของซิลาลีแล้วก็ Ororon นั่นเอง วงปีกบุปผาเนี่ยก็จะได้เจอบอลลูน บินตามท้องฟ้าสำรวจสิ่งก่อสร้างที่เป็นปรักหักพังที่อยู่ตามบนท้องฟ้าต่างๆครับ ส่วนเผ่าเจ้าแห่งลมราตรีเนี่ยก็จะมีความอึมครึมแบบนี้ครับ มีแผ่นกราฟฟิตี้เนี่ยติดอยู่ตามกำแพงเต็มไปหมดเลย ม่วงๆแบบนี้ครับ ซึ่งสำหรับใครเนี่ยที่เป็นสายสำรวจโลกนะครับสำรวจโลกพื้นที่ใหม่ตรงนี้จบภายใน patch 5.3 เพื่อนๆก็รับไปเลยครับ 400 Primogem หัวข้อที่ 5 บอสและสิ่งมีชีวิตใหม่ หลังจากที่เราเนี่ยเห็นพื้นที่ใหม่ไปแล้วมี 2 เผ่าเข้ามา ทุกเผ่าเขาจะอยู่กับซุยเลียนครับ เราก็จะมาได้เจอความน่ารักของ 2 น้องซุยเลียนใหม่ครับผม ขอเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยคือคูคูซอรัส เป็นน้องนกจากวงปีกบุปผานะครับ ใครไม่ได้เปิด Chasca หรือ Ororon เนี่ยก็จะใช้ตัวของน้องนกตัวนี้ในการบินตามอากาศไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ และอีกตัวครับก็คืออิกโตมิซอรัสนะครับ เป็นน้องค้างคาว เราสามารถกระโดดแล้วก็บินขึ้นไปในอากาศได้ และก็ใช้ในการแก้ puzzle ต่างๆ ได้นะครับ น่ารักไม่แพ้กันเลยทุกคน ยิ่งเจ้าตอนน้องอิกโตมิซอรัสตอนเด็กๆเนี่ยน่ารักสุดๆเลยครับ ฝั่งของซุยเลียนจบไปแล้ว มาดูฝั่งของศัตรูกันบ้างนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยที่บอสใหม่ก่อนเลยครับ เราจะได้เจอกับบอสตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเทเนโบอัสพิปพาร่าด้วยความที่เผ่าวงปีกบุปผาเนี่ยเขาถูก Abyss กัดกร่อนนู่นนี่นั่นบ่อยครับ บอสตัวนี้เป็นพลัง Abyss ที่ก่อตัวมาเป็นบอสครับ ซึ่งเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยมีความสามารถในการแปรเปลี่ยนตัวเองได้ครับ เราต้องใช้พลังงานธาตุหรือพลังวิญญาณราตรีครับเพื่อเก็บเกจบอสก่อนถึงจะเริ่มตีได้แบบนั้นครับ ไอเทมที่ drop จากบอสตัวนี้เนี่ยก็เป็นของเลื่อนขั้นตัวละครอย่าง Chasca ด้วยนะครับ นอกจากนี้เรายังได้เจอกับสิ่งมีชีวิตใหม่ๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่ใหม่ๆ อันนี้ก็รอติดตามใน patch 5.2 ได้เลยกับพื้นที่ใหม่นะครับ หัวข้อที่ 6 กิจกรรมสำหรับกิจกรรมใน 5.2 นี้นะครับ ขอเริ่มต้นด้วยกิจกรรมประจำ patch ก่อนเลยครับ กิจกรรมคัมภีร์เสาะหาจิตวิญญาณอิกโทมิ เนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นฝั่งของวงปีกบุปผาไปเรียบร้อยแล้ว กิจกรรมครับจะเป็นฝั่งของเจ้าแห่งลมราตรีนะครับ เราจะได้ไปดำเนินเนื้อเรื่องกับ Ororon แล้วก็ซิตลาลีครับ ดูเหมือนว่าซิตลาลีเนี่ยเขาพยายามไล่มนอะไรบางอย่างอยู่ แม่หมอของเรากำลังจะทำอะไร ซึ่งในฝั่งของกิจกรรมย่อยนะครับจะประกอบไปด้วย กิจกรรมตามเก็บวิญญาณพเนจรแบบนี้ครับไล่ตอนวิญญาณเข้าคอกแบบนี้ กิจกรรมย่อยที่ 2 จะเป็นกิจกรรมตีมอนนะครับเขาเนี่ยจะให้เราสาดสีใส่มอนครับ มี mechanic เรื่องของการสาดสีเพิ่มขึ้นมา และสุดท้ายครับก็เป็นกิจกรรมเหมือนเอาภาพมาเรียงเรียงกันให้ตรงกับภาพวาดครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเป็นกิจกรรมที่เราจะได้ทำที่เผ่าเจ้าแห่งลมราตรีแลกรับทั้งหมด 1,000 Primogem ครับ พร้อมกับอาวุธใหม่นะครับ เป็นอาวุธ 4 ดาวแจกฟรี ซึ่งดาบตัวนี้เขาบอกกันว่าจะใช้ในการทำพิธีอะไรบางอย่างด้วย ถัดมามาดูกิจกรรมถัดมาครับ กับบททดสอบนักผจญภัยการเปลี่ยนแปลง กิจกรรมที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเล่น puzzle แบบสนุกสนุกกันครับ มีตัวละครให้ทดสอบ อันนี้เล่นชิลๆครับแลกรับ 420 Primogem ถัดมากิจกรรมการจำลองพายุโหมกระหน่ำเขาเนี่ยจะให้เพื่อนๆจัดทีมของเพื่อนๆครับ เอา monster มาจัดทีมของตัวเอง และก็ไปตีกับศัตรูครับ แบ่งออกมาเป็นฝั่งซ้ายขวา แลกรับ 420 Primogem เหมือนกันครับ ถัดมาครับกับกิจกรรมเพื่อนรู้คู่หูกรงเล็บ เป็นกิจกรรมพาเพื่อนๆไปส่องนกครับ ลองดูในภาพตรงนี้ซิมีนกอยู่ตรงไหนหรือเปล่า แล้วก็ให้เราเดินไปหานั่นเองครับแลกรับ 420 Primogem เหมือนกัน และสุดท้ายครับ ปิด patch กันด้วย Leyline Overflow นะครับใน 5.2 ก็ใบอัพตัวละครและเงินคูณ 2 นั่นเองสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับ รวมไปถึงการสำรวจโลกด้วยใน patch 5.2 นี้เนี่ย ผมรวบรวมมาว่าเพชรนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 70 roll ด้วยกัน ก็คือประมาณ 1 การันตีนั่นเอง แต่สำหรับสาย Battle Pass พรแห่งดวงจันทร์ก็ประมาณอยู่ที่ 100 roll นะครับ ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวครับสำหรับ 5.2 เพราะว่ามีเรื่องของการสำรวจโลกเข้ามาด้วย หัวข้อที่ 7 เกมการ์ด ในฝั่งของเกมการ์ดนะครับ ก็มาพร้อมกับการ์ด 3 ใบใหม่ อย่างโรซาเลีย sigewinne แล้วก็เจ้าบอสหมา แต่สิ่งที่น่าสนใจในเกมการ์ดเนี่ยไม่ใช่การ์ดใหม่ครับ แต่เป็น gameplay ใหม่ๆครับ โดยเกมการ์ดนะครับ หลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่าค่อนข้างขี้เกียจเล่นครับ เขาเนี่ยมีการเพิ่มโหมดใหม่เข้ามาคือ การจัดการ์ดแล้วก็ปล่อยเป็นโหมด auto ได้ครับ การ์ดของเราเนี่ยก็จะตีกันไปตีกันมาเรื่อยๆ แบบนี้ครับ ใส่การ์ดมา 4 ใบด้วย เลือดจะเยอะขึ้นนิดนึงครับ รวมไปถึงจะมีกิจกรรมต่างๆ ที่จะมีเอฟเฟกต์ buff อะไรต่างๆครับ ตัวนี้สำหรับใครที่แบบไม่ค่อยชอบเล่นเกมการ์ดน่าจะถูกใจหัวข้อนี้ครับ ได้หาของสะสมโดยที่ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเล่นครับ หัวข้อที่ 8 สุดท้าย ปรับปรุงระบบสำหรับหัวข้อนี้ก็มีหลายสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับ ช่วงนี้เกนชินเขาปรับเยอะมากๆ ไล่ทีละอย่างเลยครับ ขอเริ่มด้วย โรงละครในจินตนาการนะครับ อันดับแรกเลยคือเราไม่ต้องเสียเวลาเข้าออกหลังจากจบด่านครับ เราสามารถกดเป็น next stage ได้เลยทันที ถัดมาครับในการจัดทีมสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยจะไม่รู้ว่าตำแหน่งตัวละครตัวไหนเป็น damage หลักเป็น damage รองเป็น off field on field เขาจะมีมาให้เราเลือกแล้วครับ อันนี้เหมาะมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่ที่จัดทีมไม่ค่อยเก่ง มีการจัดหมวดหมู่ตัวละครเพิ่มขึ้นมา ดูข้อมูลบอสแต่ละตัวได้ และสุดท้ายของโรงละครครับคือตัวละครสมทบ ต่อไปนี้เราจะสามารถแอบดูได้ครับว่าใครเนี่ยมาใช้ตัวละครเราบ้าง เก็บเป็นสถิติเอาไว้ครับ ถัดมาครับมาพูดถึงการจัดเรียง artifact กันบ้าง เราสามารถเรียงลำดับจากอันล่าสุดไปได้แล้วนะครับ อย่างเช่นเราฟาร์มอันใหม่ๆเนี่ยอยากดูของใหม่ๆอย่างเดียว ตรงนี้มีการจัดเรียงได้ ถัดมาครับเรามีระบบติดดาว artifact ได้ครับ ชิ้นไหนล็อกเนี่ยก็เรียกว่าดีแล้ว แต่ติดดาวเนี่ยคือ artifact ที่เราชอบสุดๆ ดีสุดๆ จัดเซตเอาไว้อะไรแบบนี้ เขาเนี่ยจะแสดงไอเทมที่ติดดาวขึ้นมาก่อน รวมไปถึงระบบล็อก artifact อัตโนมัตินะครับ ใครเนี่ยชอบ stat อันไหนเป็นพิเศษ อย่างเช่น เราชอบ crit rate crit dam แบบนี้ เวลา Artifact drop crit rate crit dam มา เขาจะล็อกให้เราอัตโนมัติได้ครับ จะเซตเองก็ได้ หรือจะใช้โหมด Recommend ก็ได้ ก็คือให้ตัวของเกมเนี่ยล็อกให้เลยอัตโนมัติครับ ซึ่งเราก็มีหน้าที่ฟาร์มฟาร์มไปสำหรับผู้เล่นใหม่ เปิดโหมดอันนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็มาดูอันที่ล็อกครับ อันไหนล็อกเนี่ยก็แปลว่าอันนั้นเนี่ยน่าจะดีครับ ดีมากๆครับ ระบบนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ ถัดมาครับ interface ต่างๆในเกมนะครับ เวลาเราเล่น craft ของต่างๆ มันจะเร็วขึ้น เกมก็พยายามประหยัดเวลาให้เราเนี่ยมากที่สุดครับ ถัดมาครับ พวกกลุ่มไอเทมที่เป็นของแต่ละเมืองครับ อย่างเช่นไอเทมเข็มทิศที่จะต้องไปหาในแต่ละที่ จะมีฟังก์ชันเปลี่ยนด่วนเข้ามาครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนเลยทันที เวลาเราเดินอยู่ในตัวของมอนสเตดเดินผ่านไปที่หลีเย่ซูเมรุอินาซุมะอะไรแบบนี้ เขาเนี่ยจะเปลี่ยนตัวของนาฬิกาหากล่องให้เราเลยทันทีครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีครับที่เราเนี่ยจะต้องไม่ต้องมานั่งเดาว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ในหลีเย่หรือเปล่านะ หรือว่ามอนสเตดนะ อะไรแบบนี้ครับ ฝั่งของ Serenitea Pot กันบ้างครับ ก็ดีไม่แพ้กันก็คือมีไอเทมพวกกลุ่มไม้หรืออะไรอย่างนี้มาขาย ยังไม่พอครับ ไอเทมที่เป็นกลุ่มไม้เนี่ย ปกติเราขี้เกียจไปตัดใช่ไหมไอเทมตัดไม้นะครับ ต่อไปนี้เขาจะลด cooldown ให้เราน้อยลงครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็จะเก็บไม้กันได้ง่ายขึ้น และสุดท้ายครับผม อันนี้ไม่ได้พูดในไลฟ์นะ แต่ผมเนี่ยไปเจอมาในโน้ตอัปเดตของเขาครับ คือตั้งแต่ 5.2 ขึ้นไป จะมีการเพิ่มความเสียหายของปฏิกิริยากลุ่ม Overload นำไฟฟ้า ชาร์จไฟฟ้า แล้วก็น้ำแข็งแตกครับทำมาเพื่อแบบ Ororon เลย ตัวละครกลุ่มพวกนี้นะครับ ก็จะดูน่าเล่นขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีของ patch 5.2 นะครับ และในช่วงท้ายนะครับ เกม Genshin เนี่ยเขาก็มีการอัปเดตบอกด้วยว่า ต่อไปนี้เขาสามารถเล่นผ่าน Xbox ได้แล้วนะ และก็มีการเล่นผ่านตัวของระบบ Genshin Cloud ได้ด้วย คือใครที่บอกว่าพื้นที่ไม่พออะไรแบบนี้ครับ เราสามารถเช่าเซิร์ฟเวอร์คลาวด์แบบนั้น แล้วก็ขึ้นไปเล่นบนคลาวด์แบบนั้นได้ครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของโปรแกรมพิเศษ Genshin Impact 5.2 ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนตื่นเต้นกับหัวข้อไหนกันบ้าง มีตรงไหนถูกใจเพื่อนๆบ้างครับ อย่าลืมมาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันนะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 151,501 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะ คลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวไปเตรียมตัวลุย 5.2 ต่อแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ
It's either your end or mine! Before the final moment truly arrives, we must fight harder than ever.
Next time, let's go fish blasting together.